ว้ายนี่ไม่ใช่เกม Subway Surfer แต่ที่ต้องแต่งตัวแล้วทำขนาดนี้เพราะว่าเราจะพูดถึงแบรนด์ที่ชื่อว่า Subway Subway เนี่ยคือเชนร้านอาหารที่มีสาขามากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย แล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังมีดราม่าในประเทศไทยด้วย แต่คำถามก็คือ Brandนี้มีที่มายังไง แบรนด์ Subway เริ่มต้นก่อตั้งขึ้นในปี 1965 โดยเฟร็ด เดลูกาแล้วก็ดรปีเตอร์บัคสาขาแรกเนี่ยเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ตอนเปิดร้านวันแรกก็ขายดีมากๆ เพราะว่าขาย sandwich ได้มากถึง 312 ชิ้น แล้วหลังจากนั้นก็ขยายสาขามาเรื่อยๆ จนในปัจจุบันเนี่ยท่านนับเอาแค่เชนร้านอาหารฟาสต์ food ทั่วโลก Subway คือที่ 2 เพราะว่ามีประมาณ 37,000 สาขา ส่วนเบอร์ 1 ของโลกเนี่ยคือ McDonald's เพราะว่ามีสาขามากกว่า 40,000 แห่งทั่วโลก ทีนี้ตัดกลับมาที่ประเทศไทย
ใครที่ชอบดราม่า
ใครที่ชอบดราม่า สรุปแล้วใครเป็นเจ้าของ Subway ในประเทศไทยกันแน่ ย้อนกลับไปดู Subway เนี่ยเข้ามาทำตลาดครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2003 ตอนนั้นเนี่ยบริษัท Food Forward จำกัดเป็นผู้นำเข้ามา แล้วก็ก่อตั้งสาขาแรกที่ถนนสีลม แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมือผู้บริหารแฟรนไชส์มาเรื่อยๆเลย จนกระทั่งในปี 2022 Subway ในไทยเนี่ยอยู่ภายใต้การบริหารงานของบริษัท About Passion Group ซึ่งก็ได้รับสิทธิ์เป็น Master Franchise ระยะเวลา 10 ปี นับตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2032 แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวแฟรนไชส์ของ Subway ขึ้นมาตามหน้าสื่อเลย จนเมื่อปีนี้เอง 2024 บริษัท PTG Energy เขาทุ่มเงินกว่า 35 ล้านบาท ซื้อลิขสิทธิ์การบริหาร Subway ในประเทศไทย โดยบริษัทลูกที่ชื่อว่าโกลัก ทีนี้ยังไงนะ สรุปว่าใครเป็นเจ้าของ Master Franchise ตัวจริงกันแน่ เพราะว่าถ้าไปดูระยะสัญญาของ Subway Global กับ About Passion เนี่ยเขายาวไปจนถึงปี 2032 เลย พอเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยนักข่าวเขาก็เลยพากันไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของ Subway ก็พบว่าไม่ได้มีการอัปเดตใดๆ ยังคงใช้ข้อมูลเก่าตั้งแต่ปี 2022 ที่บอกว่า Master Franchise ของ Subway ในประเทศไทยยังคงเป็น About Passion เอาล่ะ อนาคตหลังจากนี้ของ Subway ในประเทศไทยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่จะคิดเพราะชีวิตไม่เหมือนกัน และนี่คือ Brandนี้ เราเรียนธุรกิจกับบอยธงชัยใน Brand Inside